กิจกรรมสุดหรรษาลิเดียแมทธิว โฟกัสคุณตาช่วงท้ายคลิป หลังจากที่ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับแมทธิวดีนกับภรรยาลิเดียสรันรัตน์ดีน ก็ได้เข้ารับการรักษานานกว่า สามสิบ วัน จนผลตรวจออกมาว่าไม่พบเชื้อในร่างกาย และอนุญาตให้กลับบ้านได้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา และได้โพสต์คลิปสุดซึ้งในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ทำเอาคนดูถึงกับน้ำตาไหลตามๆกันเลยทีเดียวล่าสุดสาวลิเดียได้โพสต์คลิปกิจกรรมสุดสนุก โดยการพาน้องดีแลนน้องเดมี่ ขับรถจิ๋วเล่นในบ้าน โดยระบุแคปชั่นว่า บรื้นบรื้น พี่ดีสนุกสุดครับ Too Fast Too Furious วันนี้อย่าลืมดูรายการสามแซ่บตอนบ่ายโมงนะคะ มากไปกว่านั้น สังเกตเห็นช่วงท้ายคลิปคุณตายืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหลานและสาวลิเดียอยู่ จึงเกิดเป็นโมเมนต์ภาพที่อบอุ่นไปอีกหนึ่งวันได้ดีเลยทีเดียว